สวัสดีครับผมครับวันนี้สิพามาเบิ่งฝรั่งหงเป่าสือครับผม นี่ครับ นี่ครับหน่วยหน่อยประมาณนี้ครับห่อครับนี่ต้นเขาจะเป็นสีครับใบ ใบใหญ่ครับใบนานี่ครับ ต้นนี้สองปีแล้วครับนี่ เนี่ยมีหน่วยกับประมาณนี้ครับ วันนี้พามาเบิ่งหยังบัดติ ครับ เนี่ย ขุดออกใกล้สิเบิดแล้วครับนี่หงเป่าสือ นี่ครับ บ่แม่นบ่แซ่บได้ครับเป็นฝรั่งที่แซ่บที่สุดก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าความคุ้มค่าความดก บ่ได้ครับผม <laughs> เออ ฝรั่งธรรมดากิมจูหวานพิรุณฝรั่งทั่วไปครับ เก็บขายจนล่าครับผมแต่ว่าหงเป่าสือแบนบ่ดกเลยครับนี่ดอกหลายครับนี่ แต่บ่ติดหน่วยครับติดหน่วยซ่า แต่พันธุ์อื่นๆว่าแต่อยากให้ติดหน่วยก็เด็ดยอดครับเด็ดยอดแทงดอกมาเลยติดลูกเลยครับ อ่าผู้เพิ่นปลูกเพิ่นก็ว่า แม่นแล้วเจ้าบ่ฉีดยาบำรุง อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งครับ บ่ฉีดแคลเซียมโบรอนบ่ให้ปุ๋ยสะสมอาหารนะเขาเจ้าว่า ผมเฮ็ดมาเหมือนหรอครับอืม เนี่ยต้นนี้สามปีนะครับ แต่ก่อนผมซื้อมาต้นละพันเลยครับ อืม ตอนที่นำเขามามาจากไต้หวันนะครับ บ่แม่นธรรมดา <laughs> แต่ฝรั่งพันธุ์อื่นบ่ได้หยังครับ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้บำรุงหยังบ่ได้ เอ่อแคลเซียมโบรอนบ่ต้องครับ แต่ว่าความดกบ่บ่แม่นธรรมดาครับพุ่นเบิ่งเอา เก็บขายจนล้าครับว่าแต่อยากให้ดอกเด็ดยอดครับ หักกิ่ง เป็นหน่วยเลยแต่ว่าหงเป่าซื้อนี่ครับดอกหลายโพดนี่ครับนี่ บ่ว่าข้าวร่วงครับนี่เป็นสีร่วงสิ บ่ได้โจมตีเด้อครับจังใดผู้ใดขายพันธุ์กิ่งพันธุ์ผมก็ด้วยประสบการณ์ครับแบ่งปันนะครับ ปลูกไว้กินต้นสองต้นก็พอครับนี่ ผู้ใดอยากได้แนวจะมาขุดเอาก็ได้ครับนี่ผม ผมปลูกร้อยกว่าต้นนี่ขุดใกล้สิหมดแล้วครับเหลือประมาณยี่สิบสามสิบต้นนี่ครับ เสียเวลาครับ <laughs> จงไว้กินจักสองสามต้นก็พอผมนะครับ ผมมาคอยทยอยขุดออกครับผมปลูกกัน อะโวคาโดไว้จังซี่นะครับนี่ผมจะปลูกหญ้าครับ หญ้าอาราฟัตต้องการใส่พื้นที่ ก็สิเอาหงเป่าซื้อขุดออกหมดครับ เนี่ยจังทุเรียนกันทุเรียนมันใหญ่ผมก็สิขุดออกนะครับปลูกทุเรียนแซมไว้ นะครับหงเป่าซื้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ต้นก็มาขุดเอาเด้อ งามๆเลยขุดเอาไปปลูกว่าหัวติดบ่นะครับ มีอยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณยี่สิบสามสิบต้นนี่แหละ ครับหงเป่าสือ แซ่บครับหงเป่าสือนี่แต่ว่าการติดลูกบ่ดีนะครับ ปลูกต้นนี้มาสามปีก็นับเทื่อได้ครับเก็บนี่แต่ว่าขันยามติดหลายๆก็ติดอยู่นะครับ ตอนก็บ่ได้เด้อครับนี่ตอนก็ยากครับ ผมอาจจะความสามารถบ่ถึงก็ได้นะครับ สองสามเดือนก็ยังบ่ติดบ่ออกหากเลยครับนี่ <laughs> นี่สังเกตได้ว่าหงเป่าสือสิมี แต่ต้นถาบถาบกิ่งนะครับ นี่ต้นถาบกิ่ง เพราะมันถาบง่ายแต่ว่าตอนบ่ออกหากแต่ว่าพันธุ์ธรรมดาสิบห้ามื้อก็ได้ปลูกแล้วครับ <laughs> ข้อแตกต่างมีหลายครับต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่ขายกิ่งพันธุ์เด้อ ผมก็ซื้อมากันครับแต่ก่อนซื้อต้นละพันแหละครับ เขามาใหม่ๆนี่ แต่นี่ก็กิ่งละสามสิบห้าบาท ไผสิปลูกทำการค้าทำการตลาดผมว่าบ่คุ้มค่าครับ สิมาให้บำรุงนั่นบำรุงนี่เป็นต้นพันธุ์อื่นบ่บ่ได้เฮ็ดหยังครับ ปลูกว่าแต่รดน้ำให้มันตายก็เป็นลูกแล้วครับ นี่ครับดอกเพิ่นก็ ดกคือกัน เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากได้ต้นมาขุดเอาเด้อนะครับ ขุดไปปลูกครับ